สำหรับคลิปนี้สิพามาเบิ่งบรรยากาศการซ้อมเต้นของน้องๆแดนเซอร์ บ่ว่าเก่าและใหม่ของวงระเบียบวาทะศิลป์ ซึ่งมื้อนี้เป็นมื้อแรกของการซ้อมเต้นเพื่อรอรับการขึ้นเวทีใหญ่อีกเดือนสองเดือนช่วงเปิดฤดูกาล มื้อนี้ก็สิมีต้าวหยอง มาร่วมซ้อมเต้นนำ ซึ่งการกว่าสิมาเป็นแดนเซอร์ของหมอลำวงใหญ่ๆบ่เป็นเรื่องง่ายๆ ซึ่งต้องมาฝึกซ้อมกันเป็นเดือนสองเดือนกว่าสิได้ขึ้นเวทีใหญ่ มีการฝึกฝนจนชำนาญ ก็เป็นศิลปินอีกแขนงหนึ่งที่มองข้ามบ่ได้ อย่างต้าวหยอง ติงลี่ และศิลปินอีกหลายๆคนที่เริ่มมาจากการเป็นแดนเซอร์ หรือแม้กระทั่งบอยศิริชัย นกพงศกร ศิลปินเหล่านี้ก็ล้วนมาจากแดนเซอร์ที่เป็นอาชีพที่มองข้ามกันบ่ได้ ก็มาท่าเบิ่งผลงานของระเบียบวาทะศิลป์ในฤดูกาลใหม่ซึ่งสิเปิดฤดูกาลอีกเดือนสองเดือน แดนเซอร์น้องใหม่ ก็สิได้ออกไปเฉิดฉายบนเวที ถ้าติดตามผลงานกัน และให้กำลังใจกัน มาเบิ่งบรรยากาศการซ้อมเต้นมื้อนี้เป็นจั่งใดมาติดตามรับชมได้เลยนะครับ
ผมว่าบอกว่าปวดหัวอยู่มาแล้วเด้อทุกคน เนี่ยไม่ได้เต้น เมื่อเพราะว่าเมื่อวานนี้ไปเจอเจอกันตอนกลางคืนเราถามว่ามีอาการปวดหัวอยู่ไหมว่ามีอาการปวดอยู่เพราะว่าน้องกระแทกกระบอก อันนี้ยองกับ ทัดนะฮะ นี่นะฮะ สวัสดีครับอันนี้ก็จะเป็นรุ่นพี่กับรุ่นน้องนะฮะ เด็กเก่าเด็กใหม่แล้วก็คุมการซ้อมโดยหัวหน้าน้อยนะฮะปีนี้ เรามาดูหยอง ฉีกขา ป้า ป้าครูหยอง ได้ครับ มันขากว้างไปใช่ไหม อ๋อ ได้ได้ได้ ได้แกล้งแล้วสนุกเลยแหละ ชาเขียวมาไหมครูมานะครับอ่ะขอบพระคุณคุณปอด้วยนะครับผมที่ตอบแทนนะฮะชาเขียวมานะฮะชาเขียวมา อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดไลฟ์ก่อนนะครับเดี๋ยวต้อง ขออนุญาตไปดูเด็กใหม่นะฮะช่วยกันเอกแล้วนะครับผม เดี๋ยวยังไงถ้าเกิดว่าตอนเที่ยงผมว่างนะฮะอาจจะได้มาไลฟ์อีกทีหนึ่งนะฮะช่วงช่วงบ่ายนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะฮะขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกันแชร์ขอบคุณกำลังใจทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์แล้วก็ขอบคุณดาวทุกดวงที่ส่งเป็นกำลังใจให้นะครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ช่วงบ่ายนะฮะผมขออนุญาตขอไปดูเด็กก่อนนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย
ก็เป็นบรรยากาศการซ้อมเต้นของน้องๆแดนเซอร์ใหม่ แห่งระเบียบวาทะศิลป์มาซ้อมเต้นมื้อแรกกัน ถ้าติดตามผลงานช่วงเปิดฤดูกาลเราก็สิได้เห็น น้องๆเหล่านี้เฉิดฉายอยู่ในบนเวทีหมอลำ ระเบียบวาทะศิลป์ก็ถ้าติดตามให้กำลังใจกันต่อไปไผมีความคิดเห็นเป็นจั่งใดก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปคลิปหน้ามาพบกันใหม่สวัสดีครับ